นี้อาจารย์ก็มีตัวเลขในใจก่อนหน้านี้ว่าจะเขียนเลขสี่เจ็ดให้กับลูกศิษย์ลูกหาในวันนี้ก็ให้ไปก่อนแล้วก็หลังจากวันที่สิบสามแล้วก็วันที่สิบสี่ก็จะมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เลขตัวเลขที่อาจารย์จะให้ลูกศิษย์โค้งสุดท้ายคือวันที่สิบสามแล้วก็วันหรือหรือไม่ก็วันที่สิบสี่เอาความพร้อมเนาะวันที่วันที่เท่าไหร่วันที่เท่าไหร่ถ้ายิ่งใกล้ยิ่งแม่นมาก
สิบสี่ก็ได้จ้ะ
เอาถ้ายิ่งแม่นอ่ายิ่งใกล้ใกล้มากยิ่งแม่นมาก
เอาสิบสี่สิบสี่
เอาสิบสี่อ่าวันที่สิบสี่
วันจันทร์ที่สิบสี่
วันจันทร์ที่สิบสี่เราจะมาเจอกันที่นี่พร้อมกันทั่วประเทศไทย
ไม่เอาวันอาทิตย์นะคะ
ไม่มันมันใกล้สามสามวันอาทิตย์
ดีกว่าค่ะวันอาทิตย์
วันอาทิตย์เอาวันที่สิบสาม
สามวันอาทิตย์
งั้นเป็นเอาว่าวันที่สิบสามแล้วกันเราจะมาเจอกันที่นี่วันที่สิบสามตรงกับวันอาทิตย์ใครที่มาก็ก็ได้ไม่เป็นไรหรือใครจะติดตามในช่อง YouTube ก็ได้แล้วอาจารย์จะบอกว่าเม็ดเดียวให้วันที่สิบสามตรงกับวันอาทิตย์พร้อมกันทั่วประเทศไทยโค้งสุดท้ายขอให้ลูกศิษย์ลูกหาทุกๆคนร่ำรวยเงินทองแล้วก็ฝากว่าใครที่จะติดต่อหาอาจารย์ได้ติดต่อในช่วงของเวลาแปด
ที่จะปล่อยวันนี้
สี่เจ็ดสี่เจ็ดเม็ด
สี่เจ็ดเม็ดเดียวครับ
สี่เจ็ด
สี่เจ็ดเม็ดเดียว
สี่เจ็ดสาธุผม
สี่เจ็ดเม็ดเดียวครับ
สี่เจ็ดเม็ดเดียวครับ
สี่เจ็ดเม็ดเดียวอาสาธุครับแคปแคปทุกคน สี่เจ็ดเม็ดเดียวทุกคน
สี่เจ็ดเม็ดเดียว
สี่เจ็ดเม็ดเดียวนะครับ
สี่เจ็ดแคปไว้เลยนะครับ เอฟ ซี พิมพ์ด้วยนะครับสี่เจ็ดเม็ดเดียวครับสี่เจ็ดปล่อยแล้วสดๆนะครับ
สดๆปล่อยให้ดู
ประจำวันที่สิบหก
ดังทั่วประเทศนะครับ
ตุลาคมพศสองห้าหกเจ็ดนะครับสี่เจ็ดเม็ดเดียว
สี่เจ็ดเม็ด
น่าอัศจรรย์ใจสำหรับในวันนี้ซึ่งเลขที่อาจารย์ตั้งใจจะเขียนให้เม็ดเดียวในวันนี้สี่เจ็ดปรากฏว่าจุดประทัดไปขอผู้ชายหนึ่งคน
สี่เจ็ด
แต่ว่าประทัดจุดได้เจ็ดสี่
เจ็ดสี่กลับไปกลับมา
เลขตรงกับเลขที่อาจารย์จะเขียน
กับกัน
ในวันนี้เลขเม็ดเดียวก็คือสี่เจ็ด
สี่เจ็ดเจ็ดสี่
เจ็ดเจ็ดสี่คุณผู้ชมนะครับสี่เจ็ดเจ็ดสี่นะครับ
เอามาคูกันมาคูกันเอาหมุนมาหมุนมาพิมพ์ด้วยสามห้าสองกับเจ็ดสี่นะครับเลข
พิมพ์สี่
สามห้าสองกับเจ็ด
สามห้าสองเจ็ดสี่สามห้าสอง
กับเจ็ดสี่
ไปจุดเองจุดตัวเลขก่อน
ครับอาจารย์เต็มเต็มทุกคนเห็นหน้าอาจารย์ชัดๆนะครับ นะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเลขเราก็ได้นะครับ เมื่อสักครู่นี้สี่เจ็ดเจ็ดสี่ตัวเดียวนะครับโดโดนะครับทุกคนสี่ สี่เจ็ดเม็ดเดียวนะครับขอให้ทุกคนทุกท่านรวยรวยเฮงปังๆเด้อนะครับนี่ทุกคนก็มาเยอะนะครับ เดี๋ยวเราดูเลขหางประทัดอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคน นะครับเลขหางประทัด ทุกคนก็มาเยอะนะครับ เลขเลขอะไรน้ำเกียร์สี่เจ็ดเจ็ดสี่สวัสดีครับผม เจ็ดสี่สี่เจ็ดตัวเดียว
ตัวเดียวตัวเดียว
เจ็ดสี่เนาะ
เจ็ดสี่สี่เจ็ด
เจ็ดสี่สี่เจ็ดเม็ดเดียว
เก้าสี่เจ็ดมีไหม
ไม่มีมีแค่นี้ครับหมดแล้ว
สี่เจ็ดหมดแล้ว โอ้หมดแล้ว
สี่หมดแล้วครับ
อ่าสวัสดีจ้าโอ้โห นะครับทุกคนนะครับก่อนจบคลิปขอให้ทุกคนเฮงเฮงรวยรวยปังปังนะครับ มาในงานของอาจารย์แซมบวงสรวงนะครับบวงสรวงเลขเข้านะครับทุกคนนะสี่เจ็ดเจ็ดสี่นะครับเลข นะตัวเดียวนะครับสี่เจ็ดเจ็ดสี่นี่คืออาจารย์แซมนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่ตามรับชมทั้งไทยทอดสด แล้วก็ตัวเลขในการทำคลิปให้ เอฟ ซี ได้ชมคลิปนี้ขอให้ ใครแชร์ไปขอให้รวยรวย วันนี้ได้ของดีอาจารย์ป่ะครับนี่ อะไรเนาะนี่เอาของดีอาจารย์แซมครับนี่โอ้ นะอ่าวัตถุมงคล อะไรครับนี่เรียก อ่า นะครับเพราะอาจารย์แถมให้ฟรีเนาะ ท่านให้ของขวัญไปนะครับขอให้โชคลาภร่ำรวยเด้อทุกคน นะครับบรรยากาศคนก็ได้กันทุกคนนะครับ
เลขประมาณนั้นนอนน่ะจะเรียกเดี๋ยว
เดี๋ยวคนกำลังไหลจะกลับเลยได้ตัวเลขก็พากันกลับแล้วทุกคน ขอให้ทุกคนทุกท่านเฮงเฮงรวยปังปังเด้อนี่ครับคนก็ทยอยกลับ นะครับสำหรับได้ตัวเลขแล้วนะครับ สี่เจ็ดเจ็ดสี่เด้อพี่น้องนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามช่องขุมทรัพย์พญานาคให้กดติดตามนะครับ ติดตามเดี๋ยวจะ มาตามเม็ดสุดท้ายโค้งสุดท้ายอาจจะมีอีกรอบหนึ่งเนาะเพราะว่าเหลือเวลาอีกหลายวันกว่าจะหวยออกเนาะ อาจจะได้โค้งสุดท้ายอีกรอบหนึ่งใครยังไม่กดติดตามติดตามรอเลยครับทั้งเพจขุมทรัพย์พญานาคเพจอีสานนิวแล้วก็ ช่อง YouTube ขุมทรัพย์พญานาคครับกดติดตามไว้รอนะครับกดติดตามแล้วกดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามแล้วรอถ้าเราไม่กด แชร์เดี๋ยวมันจะไม่ ไม่ไม่เด้งนะไม่แจ้งเตือนนะครับขอฝากกดติดตามรอด้วยนะครับกดติดตามแชร์แล้วก็รอด้วยนะครับขอให้ทุกคนทุกท่านเฮงเฮงปังปังรวยรวยกับเลขอาจารย์แซมปล่อยเม็ดเดียวเหล่านี้นะครับสี่เจ็ดเจ็ดสี่เลขประทัดก็อาจารย์แซมจุดก็เป็นสี่เจ็ดกับเจ็ดสี่นะครับมีแค่นี้นะครับ นะครับ เดี๋ยวเรา เลขก็ประมาณนี้ทุกคน
โทรศัพท์เห็นหรือยังโทรศัพท์ อยู่ในกระเป๋าใช่ไหม ลืมข่าว
ดูลายมือค่ะ ดูลายมือค่ะ รับจากมืออาจารย์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ใครที่ได้ไปเฮงปังปังทุกทุกคน
เฮงเฮงปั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 งนะครับอ่ะ YouTube ก็สักหน่อยนะครับ เอฟ ซี นะครับอ่ะ
อืมอ่า YouTube เข้ามา
ขุมทรัพย์พญานาค
YouTube เข้ามาใครที่ยังไม่ได้ YouTube
จะถอยไปทางไหนดีเนาะ
อ่าเข้ามา
ครับอ่ะ ให้ติดตามรอนะครับ ทุกคนอาจารย์แซมแจก แจกไม่วันไม่ไหวนะครับสาธุอาจารย์แซมนะครับ อ่ะโอเคลำลากันไปสำหรับคลิปนี้นะคุณผู้ชมนะครับ กับอาจารย์แซมงวดหน้าใครยังไม่กดตามกดตามเลยนะครับกดตามแล้วก็รอเม็ดเดียวมีแน่นอนทุกคนนะครับเม็ดเดียวโค้งสุดท้าย
หลายเอาไปอัดกรอบเลย เอาไปอัดกรอบหอยข้อ
อาจารย์จะมีโค้งสุดท้ายไหมครับ อาจารย์
เดี๋ยวอาจารย์จะประชาสัมพันธ์บอกลูกศิษย์ลูกหาทุกคนว่าตัวเลขที่ให้ในวันนี้ก็คือตัวเลขที่อาจารย์ให้เม็ดเดียวไปก่อนสี่เจ็ดเป็นเลขที่ตั้งใจจะให้และไปตรงกับเลขประทัด วันที่ วันที่สิบสาม สิบสี่ ช่วงประมาณนี้เรามาเจอกันใหม่โค้งสุดท้าย อาจารย์จะให้เมื่อเมื่อกี้ให้ทั้งบนทั้งล่างเข้าห้าเก้ากับหกห้า แล้วก็งวดนี้มาเจอวันที่สิบสาม สิบสี่ อ่า รับโค้งสุดท้ายจากอาจารย์ไปอย่างแน่นอนให้ติดตามในช่อง YouTube ทุกช่อง ห้ามหลงเชื่อมิจฉาชีพหลอกลวงเข้ากลุ่ม อ่ามิจฉาชีพหลอกลวงห้ามหลงเชื่อแล้วก็อาจารย์จะบอกว่างวดนี้ ให้รอวันที่สิบสาม สิบสี่ปล่อยให้เม็ดเดียวเหมือนเดิมแล้วก็สี่เจ็ดก็ยังอยู่นะสี่เจ็ดอาจารย์ได้ตั้งแต่ หน้าไอ้นั่งนิมิตมาตั้งแต่เราจะตั้งใจจะปล่อยด้วยปล่อยไม่รู้แต่ว่าอาจารย์คิดว่าถ้าเลขประทัดตรงกับเลขที่อาจารย์จะปล่อยอาจารย์ก็จะปล่อยอธิษฐานอยู่ตรงไอ้เสาไฟว่าขอให้เลขของข้าพเจ้านั้นที่จะจุดประทัดได้ตรงกับเลขที่ข้าพเจ้าที่อธิษฐานจิตไว้ ปรากฏว่าเลขที่จุดมาได้เจ็ดสี่แต่เลขที่จะเขียนให้ในวันนี้เม็ดเดียวคือเลขสี่เจ็ด อาจารย์ก็จะบอกว่าเป็นเลขที่ตรงกัน ก็ให้ทุกคนเสี่ยงโชคอย่างมีสติทุกอย่างเป็นแค่แนวทางให้สำหรับลูกศิษย์ลูกหาทุกคน เป็นแค่แนวทางแล้วก็อาจารย์ต้องขอบคุณลูกศิษย์ลูกหาที่ได้มาร่วมงานอาจารย์ในวันนี้คราวหน้าก็จะจัดให้ดีกว่านี้แล้วก็อ่าจะไม่ให้ร้อนเนาะอ่าแล้วก็เราก็จะมาเจอกันใหม่ให้ลูกศิษย์ลูกหาทุกคนได้ติดตามในช่อง YouTube ทุกช่องที่มาในวันนี้อ่า YouTube ที่อ่าอยู่สถานที่นี้ก็ทุกช่องเลยให้ติดตามชมในทุกๆช่องแล้วก็ต่อต่อไปอาจารย์เชื่อมั่นว่างวดนี้ยังไงก็ต้องมาแน่นอน เลขที่อาจารย์อธิษฐานจิตก็คือได้เลขสี่เจ็ดอย่างแน่นอนแล้วก็ อ่าเป็นเลขที่ตั้งใจที่จะให้อยู่แล้ววันนี้แล้วก็เผอิญว่าได้จุดประทัดไปเป็นเลขเจ็ดสี่แล้วประทัดก็ไม่ได้ว่าจะไปซื้อมาโดยแบบไปซื้อแล้วก็ได้มามีการเสี่ยง อ่าเขาเรียกว่าเสียงทายจับประทัดมาคนสุรินทร์เนาะเป็นอาจารย์สั่งให้ไปเสี่ยงทายแล้วก็ไปสิบเก้าแล้วก็จับหยิบมากล่องนั้นทีนี้อาจารย์ก็มีตัวเลขในใจก่อนหน้านี้ว่าจะเขียนเลขสี่เจ็ดให้กับลูกศิษย์ลูกหาในวันนี้ก็ให้ไปก่อนแล้วก็หลังจากวันที่สิบสามแล้วก็วันที่สิบสี่ก็จะมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เลขตัวเลขที่อาจารย์จะให้ลูกศิษย์โค้งสุดท้ายคือวันที่สิบสามแล้วก็วันหรือหรือไม่ก็วันที่สิบสี่เอาความพร้อมเนาะวันที่วันที่เท่าไหร่วันที่เท่าไหร่ถ้ายิ่งใกล้ยิ่งแม่นมาก
สิบสี่ก็ได้อาจารย์
สามวันอะไร
เอา ถ้ายิ่งแม่นอ่ายิ่งใกล้ใกล้มากยิ่งแม่นมาก
เอาสิบสี่สิบสี่
เอาสิบสี่อ่าวันที่สิบสี่
วันจันทร์ที่สิบสี่
วันจันทร์ที่สิบสี่เราจะมาเจอกันที่นี่พร้อมกันทั่วประเทศไทย
ไม่มันมันใกล้
ฮะ
สามวันอาทิตย์เหรอ
วันอาทิตย์เอาวันที่สิบสาม
สามวันอาทิตย์
งั้นเป็นเอาว่าวันที่สิบสามแล้วกันเราจะมาเจอกันที่นี่วันที่สิบสามตรงกับวันอาทิตย์ใครที่มาก็ก็ได้ไม่เป็นไรหรือใครจะติดตามในช่อง YouTube ก็ได้แล้วอาจารย์จะบอกว่าเม็ดเดียวให้วันที่สิบสามตรงกับวันอาทิตย์พร้อมกันทั่วประเทศไทยโค้งสุดท้ายขอให้ลูกศิษย์ลูกหาทุกๆคนร่ำรวยเงินทองแล้วก็ฝากว่าใครที่จะติดต่อหาอาจารย์ได้ติดต่อในช่วงของเวลาแปด